คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ 29 มกราคม กางเขนคือชีวิต โรมบทที่ 4 ข้อ 25 คือพระเยซูผู้ทรงถูกอายัดไว้ให้ถึงสิ้นพระชนม์แล้ว เพราะการล่วงละเมิดของเรา และได้ทรงฟื้นจากความตายเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม
สำหรับคริสเตียน เมื่อพูดถึงกางเขน เราจะระลึกถึงความรักของพระเจ้า เพราะว่าที่กางเขนคือที่ที่พระองค์ได้สำแดงพระคุณของพระเจ้าต่อเรา ทำให้เราได้เห็นถึงความบริสุทธิ์และความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ประทานพระเมตตาต่อเราแม้ว่าเราไม่สมควรที่จะได้รับ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นบริสุทธิ์ ไร้ตำหนิ ความสมบูรณ์ของพระองค์ถึงขนาดที่ว่าไม่มีมนุษย์คนใดสามารถมองเห็นพระองค์ได้ด้วยตาเปล่าได้ ในอพยพบทที่ 33 ข้อ 20 โมเสสก็จำเป็นต้องเอาผ้าปิดตาของตัวเอง เพราะธรรมชาติของความบาปไม่สามารถอยู่กับความบริสุทธิ์ของพระเจ้า มนุษย์ทุกคนอยู่ในธรรมชาติของความบาป ใน1ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 8 กล่าวว่า ถ้าเราว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเอง เพราะว่าทุกคนเป็นคนบาป และพระเจ้าก็เกลียดชังความบาป ไม่สามารถคลุกคลีอยู่กับความบาปได้ และโทษของความบาปก็คือความตาย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็พบความจริงของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ที่ว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก ใน1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 8 ได้กล่าวว่า พระเจ้าได้สร้างมนุษย์มาอย่างดี และตั้งใจที่จะดูแลเขาอย่างดี ปรารถนาให้เขาดำเนินชีวิตนิรันดร์ร่วมด้วยกับพระองค์ แต่ปัญหาก็คือ เขาเลือกที่จะดำเนินในความบาปด้วยตัวของเขาเอง อาดัมเอวาได้เลือกการตัดสินใจแบบนั้น ชีวิตของเขาจึงต้องจ่ายราคาด้วยความบาปนี้ด้วยความตาย พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงดำรงความยุติธรรม พระเจ้าไม่สามารถฝืนความเป็นพระเจ้าของพระองค์ได้ คือเมื่อมนุษย์ทำบาปต้องได้รับการลงโทษ ดังนั้นกางเขนของพระเยซูคริสต์จึงเป็นวิธีการชำระบาปให้กับเรา พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ เสด็จลงมาเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ เพื่อรับเอาความบาปผิดของเราทั้งหมดไว้ที่พระองค์บนกางเขน ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเรา เพื่อให้เราได้รับชีวิตใหม่ในพระองค์ เมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรา คำว่าไถ่คือการซื้อกลับคืนมาสู่พระองค์ เราก็จะได้รับการอภัยจากพระเจ้า เพราะความบาปได้ถูกชำระแล้วผ่านทางการวายพระชนของพระเยซูที่ไม้กางเขน และฟื้นคืนพระชนเพื่อเรา เราก็จะได้รับชีวิตใหม่ของพระองค์ด้วย เราได้รับการถูกสร้างใหม่ เราได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตชอบธรรมผ่านทางพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 25 กล่าวว่า เมื่อพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชน เราได้รับชีวิตชอบธรรมร่วมกับพระองค์ด้วยฉันนั้น นี่คือกางเขนแห่งชีวิต ให้เราระลึกและสำนึกถึงกางเขนแห่งชีวิตในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะได้รับการเสริมกำลังผ่านทางการทรงไถ่ของพระองค์เพื่อเรา
ให้เราระลึกและสำนึกถึงกางเขนแห่งชีวิตในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ในทุกๆวัน เพื่อเราจะได้รับการเสริมกำลังผ่านทางการไถ่ของพระองค์เพื่อเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกสำนึกในพระคุณการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนในทุกวัน เพราะลูกตระหนักว่านั่นคือที่ที่พระองค์สำแดงความรักต่อลูก เมื่อลูกไม่สมบูรณ์และอาจพลาดพลั้งทำบาปไป ลูกรู้ว่าลูกได้รับการอภัยเสมอ ขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตไม่ทำบาปต่อพระองค์ เพราะกางเขนคือชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน